สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ สวัสดีวันจันทร์ อันนี้กัปตันได้ไปเก็บดอกไม้ให้ <laughs> ก็เลยเอาดอกไม้ที่น้องธัญมาเขาทำให้มาเด็ดเนี่ยดอกไม้ถัก งานถักเรา จะทำเป็นดอกไม้เนาะอะไรก็ได้ให้มันมีหน่อยหนึ่ง <laughs> หน่อยหนึ่งอันนี้ร้อนแล้วค่ะจะเที่ยงแล้วฝ่าจะได้ไลฟ์นะฝ่าจะได้อัดวีโอไม่รู้ยุ่งอะไร วันนี้ทำนึ่งปลา ตำแจ่ว ทำกับข้าว เลยวุ่นวายไปหน่อยนะกับข้าวก็หมดครึ่งวันแล้วนะ <laughs> ทำกับข้าวก็หมดครึ่งวันละ นึ่งปลา นึ่งใส่เห็ดแล้วก็ ใส่กระหล่ำใส่ดอก ประกาศแล้วก็ ตำแจ่วนะ จีพริกจีหอมจีกระเทียมจีมะเขือเทศ <laughs> ก็จะได้เป็น นึ่งปลาโอ้โห เล่นเอาเหนื่อยเลยพอจะได้มาอัดไปว่าโอ้พอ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 จะไปอัดวีโอละ <laughs> ก็เลยอ่ะคุยกันเนาะ คุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุนะคุยแบบสบายๆเนาะ คุยแบบสบายๆกันนะคะวันนี้ร้อนแล้วค่ะ ว่าอากาศหนาวเริ่มหายแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ วันนี้น่าจะถึง34แต่ก็มีลมเย็นๆนะตรงนี้ตรงที่คุณสุอัดวีโอมันจะมีลมเย็นๆนะคะ คุณสุปรับ เนาะเอียงๆนะ อย่างเงี้ย <laughs> เสียงไอติมวอมา3คันละคุณสุว่าโอ้อันนี้ไอติมวอมา3คันแล้ว3คันแล้วยังไม่ได้อัดวีโอเลย โอเคอันนี้คุณสุใส่ ผ้าถุงนะคะเป็นตอนนี้เป็นสีเหลืองหัวแดงนะคะเป็นเหลืองหัวแดงเนาะเป็นเหลืองหัวแดงแล้วก็ตีนแดงหัวแดงแล้วคุณสุก็ใส่เหลืองนะคะเหลืองตัวนี้เขาเรียกเหลืองนกขมิ้นนะเหลืองตัวนี้เขาเรียกเหลืองดอกคูณนะคะเหลืองคนละเหลือง ไม่รู้อันไหนเหลืองกว่ากัน <laughs> ของคุณสุนี่10 กว่าปีแล้วไม่ต้องพูดถึงนะเก่าแล้ว <laughs> สีเขาไม่ตกนะคะผ้าถุงตัวนี้เขาก็ดีไซน์ให้หัวแดงท้ายแดงเขาก็ดีไซน์สวยแต่ก่อนเขาดีไซน์ก็คือไม่มีหัวแดงก็เหลืองก็แค่เหลืองเข้มขึ้นนะเหลืองเข้มขึ้นหัวอะไรเงี้ยคือเขาไม่ถึงกับเด่นนะคะแต่เดี๋ยวนี้คือลายเขาจะดูสวยขึ้นเด่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะยิ่งสีชมพูสีอะไรโอ้โหยิ่งสวยนะ <laughs> อยากได้เหมือนกันนะอยากตัดแต่ช่างไม่ว่างให้คุณสุตัดแต่ให้ลูกค้าเนาะ โอเคคุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุนะคะ วันนี้คุณสุมีเสื้อ มาคุยนะคะก็คือ ตัว มาดูผลงาน ต่อเนื่องว่าคุณสุถักต่อวันมันไปแค่ไหน <laughs> ว่าอู้งานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค คุณสุใบเฟิร์นคุณสุก็ นะ ก็เหลือคอนะคะเหลือคอกับเหลือชายนะคะชายนี่ก็จะทำประมาณสัก21นะคะก็ไม่ยาวหรอกเดี๋ยวอีกสัก5 รอบอ่ะ 4-5 รอบก็น่าจะโอแล้วนะคะส่วนแขนนี่ก็น่าจะเกือบ 100% แล้วนะคะคุณสุก็ เจ็บทึบไปแล้วนะคะแขนนะคะ แขนก็ประมาณนี้แล้วนะคะ คุณสุก็ทำตัวทึบแล้วใช่ไหมคะตัว curve เขาคือเบรกเขาแล้วนะคะแต่นี่มันขึ้นอยู่ว่าคือเราจะสามารถที่ จบแบบนี้ก็ได้อะไร คือจบแบบนี้ก็ได้หรือไม่ก็เราก็ใส่ลายดอกไม้ลงไปห้อยลงไป ตรงนี้ได้นะคะ แต่คุณสุก็ drop เขาไว้ก่อนคือเอา ประมาณนี้ไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยนะคะเห็นไหม นิดหน่อยอ่ะบานนิดนิดนะคะ คุณสุจะให้มันเหมือนกึ่งกระบอกนะคะเดี๋ยวคุณสุก็จะใส่ดอกไม้ตรงนี้ลงไปนะคะ ลงไปก็จะลงมาอีกนะคะก็จะดีไซน์ก็ลงมาอีกหน่อยนะเดี๋ยวคุณสุก็เบรกเขาก่อนสองข้าง เบรกมาคุยก่อน <laughs> ยังไงก็เสร็จวันนี้นะ จะไปในรอดก็บอกว่าจะไปในรอด <laughs> ใช้คำว่าจะไปในรอดนะยังไงก็ต้องเสร็จอยู่แล้วนะเสร็จคุณสุนี่แหละนะ เดี๋ยวคอคุณสุก็จะทำคอปาดเนาะปาดดีกว่านะตอนนี้เนาะคอกลมมาเยอะแล้วเอาคอปาดดีกว่านะคอปาดน่าจะดูเก๋นะคะ นะ แขนก็โอเคแล้ว สวยละ สวยเอง <laughs> โอเคตอนนี้เราก็มาคุยตัว กาสลอง กาสลองสีม่วงก็ส่งวันนี้นะคะ ส่งวันนี้นะคะเพราะวันนี้แดดนะ เดี๋ยวเจ็บคอนะคะเดี๋ยวเจ็บคอนิดนึงแขนเรียบร้อยค่ะหรือแขนเรียบร้อยเนาะ แขนเรียบร้อยนะ ตัวนี้ก็อกใหญ่หน่อยเนาะ นะคะแขนบานๆไปงานหรูๆได้เลยนะ <laughs> ไปงานหรูๆได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าแขนใหญ่ก็พอดีนะคุณสุแขนเล็กก็ดูมันนะ คอก็จะเจ็บเป็นคอสี่เหลี่ยมให้นะคะ จะได้ดูผอมๆเนาะ เจ็บคอสี่เหลี่ยมให้ ตัวนี้ก็คอลึกอยู่ค่ะนะคะ ประมาณเนี้ยก็คอลึกอยู่นะคะชายก็เรียบร้อยนะคะชายเสร็จแต่เมื่อวานนี้เนาะ ชายเสร็จแต่เมื่อวานนี้นะคะก็มีคนตามชายคุณสุหลายคนนะคะ ที่ทำกระสลองแล้วก็ตามลายนี้หลายคน ออกมาก็สวยทุกคนนะคะก็สวยทุกคนเนาะ เดี๋ยวดูว่าพลิกหรือยัง น่าจะพลิกแล้ว แล้วขยับเขาหน่อยเพิ่งรีด นะคะ ก็สวยแล้วนะคะสวยแล้วเนาะ สู้ใส่ไม่ได้หรอกมันตัวใหญ่ ทาบให้ดูนะคะ น่าจะสวยนะน่าจะสวยยาว22นะคะแขน17นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เสื้อต่อดอกที่อก39มาแล้วนะคะ39 40ไม่ใช่39 40 42 40 42 43นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะหอมชุ่ยนะคะ งานสวยมากนะคะ สวยมากนะคะ แขนเวลาใส่เขาจะดูผอมนะคะ ถ้าทำแขน แขนเอียงๆหน่อยมันจะทำให้ลูกค้าดูผอมนะคะ นะคะเวลาใส่ เขาก็จะดูผอมนะคะ จากนั้นก็เรียกแขนเอียงๆนะคะ เอียงๆหน่อยหนึ่งนะคะ ดู มันเนี่ยตรงนี้ดอกตรงนี้สองดอก ใช่ก็เป็นดอก ใช่เป็นดอกเล็กๆดอกเล็กๆ จบที่ดอกเขาได้พอดีเลยเนาะ ใช่เขาเพราะว่าเขามีดอกเนาะเขาเลยจบที่ดอกเขาได้พอดีเลย ดอกเขาสวยดีนะคะ เดี๋ยวไงคุณสุอาจจะดัดแปลงแขนหน่อยหนึ่ง นะคะเดี๋ยวดัดแปลงแขนหน่อยหนึ่ง นิ่มมากนะคะไหมตัวนี้ใบ18ของคุณสุนะคะ ไหม18ของคุณสุนะคะ ตัวนี้อก40 42นะคะ42 43ใส่ได้ นะคะ42 43ใส่ได้นะคะ เดี๋ยวลองใส่หุ่นดูเนาะ กี่นาทีแล้วนะ ยังแต่คุยแต่ไม่ดูว่าเข็มอะไรนะ เข็มนาทีเขากี่นาทีคุยเดี๋ยวเลยเวลาที่ YouTube เขาให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ YouTube แต่หุ่นตัวเล็กอะว่าจะซื้อหุ่นก็กลัวตอนแรกว่าจะซื้อหุ่นอก40 กว่าวันศุกร์ก็มามองว่าถ้าซื้อหุ่น มาก็มาเกะกะบ้านอีกนะคะ เพราะบ้านมันก็อยู่แค่เนี้ยนะคะ เดี๋ยวมาเกะกะกันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยากหน่อยนะคะเพราะว่าหุ่นตัวเล็ก แต่ก็สวยเนาะ สวยเหมือนกันนะแต่ใส่ซับเข้าไปยิ่งสวย นะคะเดี๋ยวเอาซับสีชมพูมาใส่นะ ใส่ซับให้ดูนะคะแบบ ก็เหลือแต่ไซส์ใหญ่นะคะสีชมพูไซส์ X X ไซส์ XL 43 44 ใส่อะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรใส่ซับใหญ่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ซับเราซอยตรงไหล่อยู่แล้วเนาะ ก็ ไม่เป็นไร ใส่เข้าไปแล้วก็เราซอยตรงไหล่แล้วเราก็ไม่เป็นไรแล้วก็ ให้มันหลวมๆสบายๆใส่สบายๆลูกค้าใครเป็นเจ้าของเสื้อก็ทักมานะคะ เพราะว่าคุณสุก็ทักไปแล้วแต่เขายังไม่อ่านนะคะ หาหน้าหลังก่อนนะคะ <laughs> ดูหลังคุณสุไปก่อน หน้าหลังของเสื้อเนาะ หน้าตามหลังสูงนะคะใส่แบบสบายๆเดี๋ยวคุณสุ ต่อคลิป2นะคะ สวยจังเลย <laughs> เดี๋ยวต่อคลิป2นะคะ